สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เย็บอะไรมา มัน ยอดมันญี่ปุ่นครับ ยอดมันญี่ปุ่นของเบนทัตสึนะครับ เพิ่มเติมนะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับทำเพื่อแบบ เอาใจ คนรัก การปลูกเลยนะครับ ของประเทศมันญี่ปุ่นนะครับ ของประเภทมันญี่ปุ่น ขอขออภัยด้วยนะครับ พูดอะพูดไม่ชัดนะ โอ้โหสภาพ เหมือนเดิมครับ มาแบบนี้เลย ถ้าใครสั่งนะ แต่ดูแล้วแข็งแรงก่อนนะครับ มีอันนี้ให้ด้วยใบกำกับ โอ้โห มี คิว อาร์ code ให้ด้วยติดต่อ ไอ ดี นะครับ สนใจติดต่อ ไอ ดี ตัวนี้ได้นะ รีวิวให้เขาหน่อย เขาบอกให้รีวิวให้ เรียนลูกค้าเพื่อทราบกิ่งพันธุ์มันญี่ปุ่น เมื่อขาดน้ำปุ๋ย และแสงแดดยอดมันญี่ปุ่นอาจจะเหลืองเหี่ยวแห้งคนลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ายอดมันจะตาย เมื่อไปปลูก ไปปลูกสองถึงสามวันยอดจะเขียว อ๋อ เขาบอกว่า <coughs> เขาบอกว่า อาจจะใจแต่ว่าเดี๋ยวมันกลับมาเหมือนเดิม เหมือนที่ผมลงคลิปก่อนนะ ถ้าใครติดตามคลิปนั้นอยู่ดูดูคลิปนั้นนะครับ นี่ครับ เหี่ยวแห้งครับ เขาว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ก่อนจะปลูก เราก็ต้องการทำแช่น้ำหน่อยเนาะ นี่มันญี่ปุ่น เบน เบนอะไรนะ ชื่อ เบน เบน เบนนิสกะ เบนนิสกะ